New MG6 ช่วงล่างมาตรฐาน บิด dynamic ควบคุมได้ทุกสถานการณ์
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ไฮไลท์ของการแข่งขันจักรยานทางไกลลา วูเอลตา 2015 ครับ กับปั่นสนั่นโลกลา วูเอลตาครับ วันนี้จะเป็นการแข่งขันของ stage ที่ 5 นะครับ เจอกันทุกวันครับ เวลาจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เวลาทุ่มครึ่งและเสาร์อาทิตย์เวลา 6:20 น.ครับ อยู่กับผมและพี่หนึ่งพรพรหม จุลกทัพพะครับ สวัสดีครับพี่หนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณป้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผ่านไปแล้ว 4 ช่วง เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนั้นเป็นการแข่งขันในช่วงที่
ครับ
5 นะครับ ยังคงเป็นพวกสปรินท์ที่จะได้เปรียบ
ครับ
แล้วก็น่าจะเข้าเส้นชัยอันดับที่ 1 แต่ก็ต้องมาวัดกันนะครับ เพราะว่ามือสปรินท์ตอนนี้มีดาวรุ่งหลายคนก้าวขึ้นมา
ครับลุ้นกันในค่ำคืนนี้นะครับผมว่าเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันที่เป็น stage ทางราบนะครับเป็นสงครามของเหล่าสปรินเตอร์ครับเริ่มแจกรางวัลกันก่อนก่อนจะไปดูไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มีรางวัลมาแจกกันเช่นเคยนะครับ SMS ครับร่วมแชร์กันเข้ามานะครับ 4642626 ถามกันว่าจักรยานสีไหนที่คุณผู้ชมอยากได้ไปครอบครองครับ
แล้วรางวัลเป็นอะไร
รางวัลก็นี่ครับเริ่มต้นจากของรางวัลประจำวันนะครับเป็นถุงใส่จักรยานนะครับจากถุงใส่ของนะครับจากร้านจักรยานโปรไบนะครับแจกกัน10รางวัลสีเขียวนะครับรวมทั้งรางวัลใหญ่นะครับก็เป็นจักรยานเทรคโดมาเน่ 2.0 นะครับมูลค่า 42,500 บาทคันสีขาวนะครับอยู่ข้างๆผมและพี่หนึ่งและร่วมลุ้นในการชิงตั๋วชมภาพยนตร์ครับ To the Fall ปั่นท้าโลกครับในวันอังคารที่ 1 กันยายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ M Quartier ชั้น 4 นะครับลุ้นกันเหลือเพียงแค่ 2 วันครับวันนี้และวันพรุ่งนี้ในการชิงตั๋วหนังไปชมในวันอังคารหน้าด้วยกันกับการแข่งขันปั่นจักรยานเป็นหนังที่เกี่ยวกับการแข่งขันปั่นจักรยานนะครับลุ้นกันนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับการแข่งขัน stage ที่ 5 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
เส้นทางของการแข่งขันสเตจที่ 5 เริ่มจากโรต้าไปเข้าเส้นชัยที่อาคาลาเดอกุดารานะครับ เส้นทางนั้นก็มีเขาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ครับถ้าเกิดดูโปรไฟล์ stage เดี๋ยวจะเห็นว่าราบล้วนๆเลยครับจะมีแค่เนินเล็กๆก่อนเข้าเส้นชัยนิดหน่อย
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นการอัดของเหล่าสปรินเตอร์เต็มที่ครับ นะครับก็บอกว่าระยะทางก็ไม่ยาวนะครับเป็นเหล่าสปรินเตอร์วันนี้ก็ถือว่าได้พัก1วันหลังจากที่เราก็เป็นยาวๆกันมาประมาณ3วันแบบนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ stage ที่6เนี่ยเขาจะกลับมาแล้ว
ใช่ครับ และสเตจที่ 6 ก็ยาวกว่าสเตจนี้ ระยะทางในสเตจที่ 5 แค่ 167.3 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
ครับ
ในช่วงสตาร์ทออกจากโรต้าไปครับ
ยังคงอยู่ที่ส่วนตอนใต้ของประเทศสเปนนะครับเริ่มออกฉากมาก็มีวันนี้ครับมีเหล่า breakaway ครับออกมากัน3คนนะครับทั้ง ซิกบุกาเมครับจากแลมเพรเมริดานะครับอองตวนดูเชจากยุโรปคาและอิโยคิเช่คนนี้แหละครับเอทิกควิกสเต็ปครับ
แค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับพวก breakaway ก็เริ่มที่จะหนีออกจากกลุ่มใหญ่หรือว่า peloton ครับ peloton ก็ยังเกาะกันอยู่นะครับเส้นทางตอนนี้ก็ผ่านไฮเวย์นะครับหรือว่าทางหลวงของประเทศสเปน
ครับนี่กล้องจับภาพไปที่ทางด้านซิกบุกาเมครับคนนี้เป็นนักปั่นจากเอธิโอเปียครับอยู่ทีมแลมเพลเมริดานะครับ
ครับ โอ้พวกนี้ปอดใหญ่มากนะครับช่วงนี้ก็มีกรีฑาชิงแชมป์โลกนักวิ่งเอธิโอเปียเคนยาก็กวาดเหรียญเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะครับ
ครับ
ในส่วนของการแข่งขันทางค่อนข้างจะราบนะครับแล้วก็กลุ่ม3คนที่เป็น breakaway ก็นำ peloton อยู่ประมาณ7นาที20วินาทีตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยต้องขอเรียนท่านผู้ชมก่อนว่าทำไมต้องมี
ครับ
breakaway ทำไมต้องมี peloton ในการแข่งขันจักรยานแล้วอาจจะเป็นการแข่งขันที่จับเวลาประเภทบุคคลเป็นหลักแต่ว่าความสำเร็จเป็นความสำเร็จของทีมนะครับ
ครับ
peloton หรือว่ากลุ่มใหญ่นั้นจะปั่นตาม breakaway breakaway คือคนที่จะหนีออกไปก่อนอาจจะเป็น 4-5 คนแต่ในกรณีนี้มี3คนใน stage นี้นะครับ
ครับ
หนีไปเพื่อสร้างจังหวะหนีไปเพื่อให้กลุ่มตามหรือ peloton ไล่บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันมีแค่3คนก็มีไม่ครบทุกทีมสิไม่จำเป็น
ครับ
นะครับอาจจะสลับกันแล้วแต่นะครับมันก็เป็นแผน
ก็เป็นกลยุทธ์ของวันนั้นๆนะครับที่ว่าทีมจะวางแผนกันยังไงนะครับให้
ใช่ครับ
breakaway ออกไปทำจังหวะของเกมหรือว่าถ้าเกิดได้จังหวะดีก็เข้าเส้นชัยไปเลยเป็นการคว้าแชมป์ stage สร้างผลงานให้กับทีมไปเลยก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ถ้า peloton ไล่ไม่ทันนะครับจริงๆแล้ว
ครับ
peloton ก็อาจจะมีปัญหาสมมุติว่า peloton ชนกันล้มเนี่ย breakaway จะไปรู้ได้ยังไงว่า peloton อยู่ไหน
ครับ
อะไรยังไงนะครับ breakaway ก็อาจจะต้องเข้าเส้นชัยไปเอง
ครับ ครับ
นี่คือกลุ่มใหญ่หรือว่า peloton แล้วก็ นี่เป็น breakaway ครับ breakaway 3คนเหมือนเดิมนะครับนำอยู่7นาที20วินาที
ครับ ครับแต่จากโปรไฟล์ของวันนี้ breakaway น่าจะไม่รอดนะครับเนื่องจากโปรไฟล์ stage นั้นเป็นทางราบล้วนๆนั่นทำให้กลุ่ม peloton เนี่ยทำความเร็วเร่งตามไล่จับได้น่าจะไม่ยากนะครับดูกันว่าจะไล่จับได้ในช่วงกิโลเมตรที่เท่าไหร่ครับ
จะถามว่า breakaway 3 คนมาจากทีมใหญ่ไหมเป็นทีมปานกลางนะไม่ใช่ทีมขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นดัมเปนเมริดาเอลิกส์ควิกสเต็ปรวมไปถึงยูโรคาก็ไม่ใช่ทีมดังอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ครับ ครับพูดถึงการทำความเร็วไล่จับกันบ้างครับคุณผู้ชมที่เพิ่งจะมาติดตามชมการปั่นจักรยานครับขบวนที่มีเพียงแค่3คันนะครับก็เป็นการที่จะผลัดกันบังลมนะครับคนที่ปั่นนำนั่นเนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยเพราะต้องต้านลมมากกว่าเพื่อนดังนั้นขบวนเพลตองเนี่ยมีโอกาสที่กลุ่มใหญ่ๆ100กว่าคันเนี่ยความเร็วจะสูงมากๆเวลาที่จะตั้งขบวนการไล่จับอย่างจริงๆนะครับดังนั้น3คันเนี่ยไม่รอดถ้าเกิดเพลตองเนี่ยเอาจริง
ใช่ครับเขาเรียกกันว่าหลักอากาศพลศาสตร์หรือว่า aerodynamic นะครับคือคนที่อยู่ข้างหน้าปั่นอยู่ข้างหน้าจะแหวกลมแล้วก็แหวกอากาศทำให้เกิดภาวะอากาศน้อยสำหรับจักรยานคันที่อยู่ข้างหลังและจะเกิดภาวะที่เรียกว่าลมดูดหรือว่า slipstream
ครับ
นะครับก็จะดูดคันหลังเข้าไปหาคันหน้าโดยที่คันหลังไม่ต้องปั่นเร็วมากแต่ว่าสามารถที่จะใช้ลมดูดนั้นดูดขึ้นไปทำความเร็วได้สูงกว่าคันหน้าด้วยซ้ำไปนะครับ
เขาบอกถ้าเกิดอยากเห็นภาพได้ชัดนะครับลองไปปั่นจักรยานตามหลังรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ดูครับจะเร็วมากๆ
แต่อันตรายนะครับ <laughs> ไม่สมควรนะครับ ในส่วนของการแข่งขันจักรยานนั้นก็มีการบังลมกันนะครับมีเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหลักอากาศพลศาสตร์เข้ามาช่วยทำให้เปลืองแรงน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
ครับ ครับแลมเทเมริดายุโรปคาและเอทิกควิกสเต็ปครับออกมาวันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ breakaway แค่3คนครับ
ครับแล้วก็ไม่ใช่3คนที่มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับ
ครับพูดถึงสงครามของเหล่าสปรินเตอร์ในวันนี้ครับแน่นอนว่าตัวเก่งๆก็คือคนที่มีโอกาสในการสร้างผลงานในวันนี้ทั้งปีเตอร์ซาการที่คว้าแชมป์ไป stage หนึ่งแล้วนะครับของทีมคอฟแซกโซนาเซอร์บูฮานีจากโคฟิสก็น่าสนใจรวมทั้งจอห์นเดกเกนคอมนะครับจากเจแอนออปซินนี่ก็เป็นแชมป์ของเสื้อเขียวเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับ ใช่ และหลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วบรรดาพวกตัวเต็งอยู่ไหนคริสโตเฟอร์ฟูมอยู่ไหนนะครับ
ครับ
ทางมือดังๆต่างๆเนี่ยยังไม่เห็นขึ้นมาเป็นแชมป์ stage เลยนะครับก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปเพราะว่าการแข่งขันนั้นใช้เวลากันทั้งสิ้น3สัปดาห์กว่านะครับคงจะต้องออมแรงกันไว้
ครับ ครับ
และบางคนก็ ต้องวางแผนว่าตัวเองนั้นจะเด่นใน stage ไหนนะครับ
ครับ
มันมีดาวรุ่งคนหนึ่งคือคาเลบเอเวนนะครับคาเลบเอเวนนี่เป็นนักปั่นชาวออสซี่อายุแค่20ปีเท่านั้นแข่งขัน
ครับ
Grand Tour ครั้งแรกไม่เคยแข่งขันรายการใหญ่มาเลยนะครับเขาบอกว่าเขาก็ลุ้นจะชนะในช่วง sprint นี่แหละเพราะว่าที่ผ่านมา2ช่วงคือ stage ที่3กับ4เนี่ยคาเลบเอเวนไม่สามารถจะขึ้นมาชนะได้เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเขาแล้วล่ะถ้าเกิดว่าหมดวันนี้เขาคงไม่หวังว่าจะชนะแล้วเพราะที่เหลือใน
ครับ
Grand Tour นี้ในลา วูเอลตาเขาคงไม่เร่งอะไรมากนะครับ
นะครับพูดถึงหนังของเรื่องนี้ครับหนังของลา วูเอลตาถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นหนังมหากาพย์3สัปดาห์เต็มๆเนี่ยจะมีพล็อตรองให้เราได้ติดตามชมกันหลายพล็อตครับไม่ว่าจะเป็นการชิงชัยของเหล่าเสื้อเจ้าความเร็วแบบนี้นะครับก็จะเป็นการชิงของพวกเหล่าสปรินเตอร์เป็นหลักดังนั้นตัวเต็งอย่างพวกคริสฟูมเนโรกินตาน่าหรือบอมโบเด้นั้นอาจจะยังไม่ออกโรงนะครับต้องรอในการที่ชิงชัย stage ภูเขาที่สูงชันจะได้เห็นพวกนี้เป็นแม่ทัพในการนำออกศึก
เพราะว่า stage ที่6ถึง stage ที่10เนี่ยก่อนที่มีวันพักเนี่ยเขาล้วนๆ
ครับ
นะครับพวกซูเปอร์สตาร์น่าจะใช้แววตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปแหละครับ
ครับที่ถามว่าทำไมต้องเป็น stage ภูเขาในการตัดสินแชมป์ครับเพราะว่าจะเป็น stage ที่ทำระยะห่างได้มากกว่าคู่แข่งเพราะว่า stage ทางราบอย่างนี้แน่นอนครับเกาะเข้าไปเป็นกลุ่มๆเวลาห่างกันไม่เกิน1วินาทีนะครับไม่สามารถตัดสินแชมป์อะไรได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณขึ้นเขาครับคุณทำเวลานั้นสามารถทิ้งห่างคู่แข่งได้ถึงเป็น1นาทีก็สามารถทำได้
ใช่ครับ ครับจากที่ breakaway เคยนำ peloton ถึง7นาที20วินาทีเมื่อเหลือระยะทางอีกไม่ถึง70กิโลเมตรปรากฏว่าเวลาห่างกันเพียงแค่5นาที5วินาทีนะครับ
ครับก็
ส่วนโคฟิดิสเองนี่น่าจับตามองคือโคฟิดิสเนี่ยเตรียมปั้นให้กับนาเซอร์บูอานีชนะใน
ครับ
stage นี้เลยนักปั่นจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ยังมีทีมอย่างไจแอนท์กับทิงคอฟด้วยนะครับหวังว่าจะสร้าง ผลงานให้กับทีมของตัวเองได้ดี
ครับในช่วงท้ายครับตอนนี้ breakaway แตกความสามัคคีแล้วนะครับเหลือเพียงแค่คันเดียวนะครับก็คืออิโยเคียเซ่ครับจากเอทิกควิกสเต็ปเป็นนักปั่นชาวเบลเยียมตอนนี้ทิ้งเพื่อนๆ2คันที่ลากกันมาตลอดครับเขาหวังว่าจะเซอร์ไพรส์ในการเข้าเส้นชัยให้ได้หวังว่า peloton จะไล่ตามเขาไม่ทัน
ในบรรดา Grand Tour มี3รายการคือรายการลา วูเอลตา ทัวร์เดอฟรองซ์แล้วก็จิโรเดอิตาเลียคีเซ่นั้นชนะ stage หนึ่งแล้วในการแข่งขันจิโรเดอิตาเลียในตอนต้นปีนะครับ
ครับก็เป็นการแข่งขันแกรนด์ทัวร์แรกของปีที่ประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็ตามด้วยตูร์เดอฟรองซ์ที่ฝรั่งเศสแล้วก็มาปิดท้ายช่วงปลายปีแบบนี้นะครับลา
ครับ
วูเอลตาที่สเปนครับ
เมื่อเหลือเวลาอีกไม่เยอะระยะทางแค่ 15 กิโลเมตรนะครับปรากฏว่า gap หรือว่าช่องว่างระหว่าง peloton กับคนที่นำอยู่เหลือแค่1นาที27 วินาทีเท่านั้น
ครับ
แล้วก็
ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับจาก7 นาทีตัวนี้เหลือเพียงแค่ประมาณ1นาทีครึ่งแล้วนะครับในช่วง15
ครับ
กิโลเมตรสุดท้ายครับยังคงเป็นอิลโยเคเซ่จากควิกสเต็ปนำอยู่นะครับ ปีนี้ถือว่าน่าเสียดายนะครับเอทิคควิกสเต็ปแล้ววันนี้ปีนี้ไม่ได้ส่งซุปตาชื่อดังของทีมอย่างมาร์คคาวดิชมานะครับเป็น sprinter ขาแรงของทีมแล้วก็เป็นคนที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นการคนที่คว้าแชมป์ stage ในแกรนด์ทัวร์ได้มากสุดในกลุ่มนักปั่นที่ยังคงปั่นอยู่ในปัจจุบันนะครับอยู่อันดับ
ใช่ครับ
3ของใน top list ของคนที่ปั่นคว้าแชมป์ stage ในแกรนด์ทัวร์ครับ
พวก sprinter ตอนนี้ต้องคิดถึงอีกรายการหนึ่งด้วยไม่ใช่แค่ลา วูเอลตานะเพราะว่าจะมีรายการชิงแชมป์โลกเดือนหน้าด้วยนะครับการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์โลกซึ่งปีเตอร์ซากานเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเอ๊ะรายการนี้มีคนถามคุณจะเต็มที่ตลอดจนจบเลยหรือเปล่าซากานก็บอกว่าเดี๋ยวต้องคิดดูก่อนดูร่างกายของผมในอีก10
ครับ
วันข้างหน้าถ้าร่างกายดีก็อาจจะลุ้นแชมป์รายการนี้แต่ว่าเป้าหมายของปีเตอร์ซากานนะครับก็คือการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์โลกแน่นอน
ครับเสน่ห์ของการปั่นจักรยานชิงแชมป์โลกครับคนที่ได้รางวัลไปครองนะครับจะเป็นคนที่สวมเสื้อสีรุ้งนะครับดังนั้นปีแล้วจะเป็นผลงานของมิฮาวควิทคอฟสกี้นักปั่นชาวโปแลนด์ก็ได้เสื้อสีรุ้งไปใส่1ปีเต็มๆครับไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแกรนด์ทัวร์จะเห็นควิทคอฟสกี้เนี่ยใส่เสื้อสีรุ้งเป็นศักดิ์ศรีของแชมป์โลก1ปีเต็มๆ
ใช่ครับ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับและเป็นรายการใหญ่ของ UCI อีกหนึ่งรายการนอกเหนือจากพวกแกรนด์ทัวร์ระยะห่างระหว่าง peloton กับผู้นำ ตอนนี้เริ่มจะน้อยลงเรื่อยๆคีเซ่น่าจะโดนไล่ทันในอีกไม่ช้าล่ะครับ
ครับตอนนี้เหลือ12กิโลเมตรเหลือเพียงแค่นาทีเดียวครับพี่หนึ่งครับ
ครับ จริงๆแล้วทีมที่มีลุ้นแชมป์ใน stage นี้เนี่ยครับก็หวังว่าจะผลักดันนักแข่งของตัวเองขึ้นมาอย่างเช่นอาสนาทิงกอฟสกายและก็กาตูชาที่เป็นทีมดังทั้งนั้น
ครับ ตอนนี้อันดับของผู้นำเวลารวมเสื้อแดงยังคงค่อนข้างเกาะกันพอสมควรนะครับเอสเตบันชาเวสก็นำมาหลายวันแล้วแต่ยังคงไม่ได้ทิ้งขาดของทอมดูมาลานนะครับยังคงไล่จี้กันอยู่นั้นมีโอกาสในการสับเปลี่ยนเสื้อผู้นำเสื้อสีแดงได้ตลอดเวลาครับ
ครับทีนี้มันก็ต้องดูจังหวะตอนท้ายจังหวะตอนท้ายใครเลือกช่องได้ถูกใครไปตามการจราจรที่ติดขัดก็อาจจะมีปัญหานะครับมันอยู่ที่จังหวะนั้นด้วยการตัดสินใจโดยฉับพลันของนักกีฬานี่แหละสำคัญมากกับช่วงเข้าเส้นชัยครับ
ครับแต่จริงแล้วกลุ่มผู้นำเนี่ยไม่ควรจะพลาดนะกับ stage ที่ sprinter แบบนี้เพราะว่ามันจะต้องเกาะเข้าไปเป็นขบวนใหญ่ๆ
ใช่ครับ
นะครับควรต้องรักษาตำแหน่งของตัวเองให้ได้นะครับ
ครับ
เป็นช่วงท้ายตอนนี้
ทันแล้ว
นะครับโดนเรียบร้อยแล้วครับเกเซ่ก็วันนี้ก็รับตำแหน่งนะครับนักปั่นบู๊ยอดเยี่ยมประจำวันไปนะครับก็หนีออกมาคนเดียวในช่วงท้ายนะครับ
เป็นรางวัลที่แฟนๆโหวตให้นะครับ
ครับฝั่งขวาเป็นคาตูชาขึ้นมาตั้งขบวนบ้างครับคนนี้ก็มีโอกาสในการที่จะคว้าแชมป์เหมือนกันนะครับแชมป์ stage ในวันนี้ครับเป็นคาตูชานะครับ ทางซ้ายก็เป็นแอสตาน่านะครับและนำหน้าอยู่เป็นทิงคอฟแท็กโซครับเสื้อสีเขียวซ้อนแสงจะค่อนข้างจำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
ในช่วงนี้ช่วงท้ายของการแข่งขันในแต่ละ stage สังเกตดูให้ดีนะครับแต่ละทีมก็จะจัดแถวกัน
ครับ
นะครับจัดแถวเพื่ออะไรก็เพื่อให้เพื่อนนั้นนำแล้วก็ตัวเองขี่ตามเพื่อนจะได้ประหยัดแรง
ครับ
มีแรงไปเร่งในตอนท้าย ทั้งนี้อีกอย่างที่สำคัญก็คือ positioning หรือว่าตำแหน่งของตัวเต็งของทีมในแต่ละ stage ตัวเต็งจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วตัวเต็งจะอยู่ประมาณอันดับที่3ของทีมณตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
เข้ามาถึงช่วง8 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจะประมาณอยู่อันดับ3อันดับ4ของทีมนะครับ
ใช่ครับประมาณล้อที่3ที่4ของทีมจะเห็นว่าตอนนี้ตั้งแถวหน้ากระดานเนี่ยจะเริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่าทีมไหนอยู่ซ้ายอยู่กลางอยู่ขวาและตัวเอสปิเตอร์เนี่ยอยู่มาล้อที่3ที่4ของทีมเพื่อ
ครับ
ลุ้นในการทำอันดับขึ้นเข้าเส้นชัยในช่วงการ คว้าแชมป์ในช่วงปลายนะครับ
ใช่ครับ
พักกันสักครู่นะครับมากลับมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์สเตจที่5เป็นสงครามของเหล่าสปรินเตอร์ครับ กลับมาแล้วครับยังคงอยู่กับผมและพี่หนึ่งนะครับในไฮไลท์ของการแข่งขันจักรยานลา วูเอลตา 2015 เป็นการแข่งขันสเตจที่ 5 นะครับแจกของรางวัลกันก่อนนะครับ SMS ครับ 4642626 คำถามแสดงความคิดเห็นของวันนี้ครับคุณผู้ชมคิดว่าจักรยานสีไหนที่คุณผู้ชมอยากจะได้ในครอบครองสีใดก็ตามครับก็ส่งเข้ามานะครับลุ้นของรางวัลประจำวันครับนี่ครับเป็นกระเป๋าสีเขียวจากสปอนเซอร์ของเราครับร้านจักรยานโปรไบค์แจกกันวันละ10 รางวัลนะครับแล้วก็สะสมลุ้นนะครับในการรับรางวัลใหญ่ประจำปีนี้ครับเป็นจักรยานเทรคนะครับโดมาเน่ 2.0 คันสีขาวครับมูลค่า 42,500 บาทครับและเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 วันในการลุ้น SMS นะครับส่งกันเพื่อลุ้นชิงตั๋วหนังรอบพิเศษครับ To the Fall ปั่นท้าโลกในวันอังคารที่ 1 กันยายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ M Quartier ชั้น 4 แล้วก็ส่งเข้ามาครับไปดูหนังรอบพิเศษด้วยกันกับ To the Fall ปั่นท้าโลกครับได้เวลาครับไปดูในช่วงท้ายครับว่าสปรินเตอร์ขาแรงคนไหนจะคว้าแชมป์ได้ในการแข่งขันสเตจที่ 5 ครับ
ในช่วงท้ายของการแข่งขันเพลทอนก็สามารถไล่ทันคนที่นำก็คือคิวเซ่ก็แผ่วลงไปแล้วนะครับเหลือระยะอีกไม่ถึง7 กิโลเมตรครับทีนี้เริ่มตั้งแถวดูการจัดแถวของแต่ละทีมครับ
ครับ ก็จะเห็นทางด้าน กลางของขบวนนะครับเป็นแอสตาน่าครับเสื้อสีฟ้านะครับส่วนทางด้านหน้าเนี่ยน่าจะเป็นใจแอนอัลเพอร์ซินนะครับเป็นสีดำนะครับ วันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับอาจจะมองภาพไม่ค่อยชัด แต่
มีทีม MTN คิเบกาด้วยนะครับพยายามที่จะควบคุมตัวในช่วงท้ายเพราะว่ามีบูฮานี่ที่ลุ้นจะได้แชมป์ใน stage นี้อยู่แต่ก็ปัญหาของบูฮานี่ก็คืออยู่กลาง peloton แทรกขึ้นมาลำบากเหมือนกันเพื่อจะไล่ให้ทันเพื่อนร่วมทีมที่พยายามจะกรุยทางให้
บัวนี่จะเป็นของโคฟิดิสนะครับ
ใช่ครับอาคอฟฟิดิส
ครับแต่ว่าเมื่อกี้นำขบวนจะเป็น MTN คือเบกานี่เป็นทีมจากแอฟริกา
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นนักปั่นแอฟริกาหลายคนส่งเข้าประกวดนะครับ
โอริกาควินเนชเป็นอีกทีมหนึ่งที่มี กลุ่มของทีมอยู่ด้านหน้าเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับในช่วงท้ายของการแข่งขัน
ครับ ครับแต่ก็แน่นอนว่าตอนนี้คนที่เป็นผู้นำเสื้อแดงอยู่ก็คือเอสบันชาเวสก็เป็นของโอริกาทรีเอทด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเขาบอกว่าคนที่คว้าแชมป์แกรนด์ทัวร์ได้แม้จะเป็นแค่แชมป์ stage เดียวเนี่ยเขาบอกโม้ได้แทนลูกหลานเลยนะครับ
<laughs> ถูกต้อง
เป็นเกียรติยศนะครับ
โอ้โหยิ่งใหญ่มากนะครับ
แค่แชมป์ stage นะครับไม่ใช่แชมป์การแข่งขัน
ใช่ครับ ถ้าเทียบเทนนิสนะก็เหมือนชนะเอ็นทัวร์สักรายการอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
ดังนั้นถือว่าเป็นเกียรติยศครับในช่วงท้ายครับบอกว่าเนี่ยจะเป็นโค้งเชิงเทคนิคเล็กน้อยนะครับจะมีวงเวียนก็ทำให้อาจจะต้องแตกขบวนกันพอสมควรอาจจะต้องจัดรูปขบวนกันใหม่นะครับ
เข้ามาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ
5 กิโลเมตรสุดท้ายครับ
ขึ้นเขาเล็กๆตอนจบนะครับ
ครับ
ไม่โหดเท่าไหร่
เป็นเนินชันประมาณ500 เมตรนะครับได้ลุ้นกันว่าใครจะคว้าแชมป์ครับ
ที่น่าจับตามองก็มีเดเกนฮอปนะครับซึ่งเป็นมือสปรินต์ดีอยู่แล้วรวมถึงปีเตอร์สการด้วย
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายครับจะมีช่วงกิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยจะมีโค้งเชิงเทคนิคอยู่รอบหนึ่งนะครับจะเป็นวงเวียนใหญ่ก็จะมีโอกาสในการตัดความเร็วของนักปั่นที่ตั้งขบวนกันมานะครับรวมทั้งหน้าเส้นชัยเนี่ยประมาณ600 เมตรเนี่ยจะมีเนินชันเฉลี่ยราว 6% นะครับก็ถือว่าชันไม่มากแต่ก็มีโอกาสในการที่ทำให้นักปั่นเนี่ยเสียจังหวะได้นะครับตอนนี้มีการตั้งความเร็วเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ขบวนเริ่มแตกแล้วนะครับบางคนที่ปั่นตามความเร็วสูงๆไม่ไหวเนี่ยก็จะหลุดไปอยู่ท้ายขบวนเลยครับด้านหน้าจะเป็น MTN Qhubeka ที่คอปเซ็กโซอยู่นะครับตามด้วยฝั่งซ้ายของจอจะเป็น Giant Alpecin ครับ
อีกอย่างที่น่าสนใจหลายคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะนักกีฬาต้องเก่งทุกวัน
ครับ
มันมีบางวันนะครับร่างกายมันไม่ดีจริงๆก็บอกไม่ถูกว่าเอ๊ะทานอะไรผิดปกติหรือเปล่าบางวันเนี่ยปั่นยังไงก็ไปไกลหรือว่าเล่นกีฬายังไงอะไรก็ดีไปหมดบางวันเนี่ยทำอะไรก็ไม่ดีหรือว่าปั่นแบบไม่มีแรงนอนตอนท้ายมันอยู่ที่ร่างกายของคนด้วยก็แล้วแต่ว่าวันนั้นร่างกายของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับและนอกจากพูดถึงร่างกายแล้วแต่ละวันก็อยู่ที่กลยุทธ์ของทีมครับวันนี้เป็นเกมของเหล่า sprinter แต่วันพรุ่งนี้ขึ้นเขาเนี่ยจะได้เห็น sprinter อยู่ท้ายขบวนครับเขาไม่จำเป็นต้องเกาะกลุ่มหน้าอยู่หน้าขบวนเขาแค่ปั่นอยู่ท้ายขบวนเพื่อไม่ให้พ้นจากเวลา time limit แค่นั้นเอง
ใช่ครับเราก็คงไม่เห็นปีเตอร์ซาการเดเกนคอปขึ้นมาหัวแถวเท่าไหร่พรุ่งนี้
นะครับ ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้สองคนนั้นยังมีโอกาสครับ
ครับบางทีพอเปลี่ยนบทบาทนะครับวันพรุ่งนี้อาจจะได้เห็นซาการเป็นเด็กส่งน้ำให้กับเพื่อนๆที่ไต่ขึ้นเขานะครับอาจต้องส่งน้ำให้กับราฟาลไมก้าที่เป็น ace ในการขึ้นเขานะครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นพระเอกแล้วก็เป็นผู้ช่วยประจำวันนะครับนี่เป็นการแข่งขันจักรยานไม่ใช่ show off แค่คนเดียวครับเป็นการแข่งขันสามัคคีเป็นทีมครับ9 คน
ครับ ผู้นำเวลารวมคือชาเวสนะครับออริกาควินเนสตอนนี้ก็พยายามที่จะลากเขาขึ้นมาด้วยนะครับต้องเรียกว่าลากขึ้นมานะคือต้องพยายามคุยท้ายกับชาเวสด้วย
ครับอาจจะไม่ได้หวังว่าเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเป็นการที่ top list top five แต่ว่าต้องอยู่ในช่วงต้นของขบวนเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงท้ายนะครับ
ใช่ครับ
มีโอกาสในการความเร็วสูงเนี่ยล้อเกี่ยวกันนิดเดียวเนี่ยโอ้เสียจังหวะได้เลยนะครับ
ดูทางด้านซ้ายมือครับดูชุดสีฟ้าครับชุดสีฟ้าเริ่มปั่นขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียงแถวกันเลยนะครับ3คน3คนแล้วก็แรกกันไปด้วยฉุดกันไปด้วยครับดูสีฟ้าครับด้านซ้ายขึ้นมาแล้วครับขึ้นมานำแล้วครับ
ครับ จะได้เห็นการตั้งขบวนในช่วงท้ายนะครับตอนนี้3 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับตอนนี้ขบวนก็เริ่มเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเวลาขนาดนี้นั้นน่าจะความเร็วสูงเกิน70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ นะครับฝั่งขวามือของหน้าจอนะครับจะเป็นโอริก้ากรีนเอชนะครับก็นำมาโดยแมทธิวเฮอร์แมนครับพยายามจะล่านะครับเพื่อเป็น lead out ให้กับทีมนะครับตอนนี้ยังคงอยู่กันค่อนข้างครบทีมนะครับ
ในลักษณะของ stage ที่ค่อนข้างแฟลตหรือว่าแบนราบแบบนี้ทีมระดับแชมป์ทีม time trial ของโลกรวมไปถึงแชมป์ทีม time trial ในรายการแข่งขันลา วูเอลตาแล้วก็ทัวร์ดูฟรองซ์ปีนี้อย่าง BMC เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่น่าจับตามองที่สุด
ครับ
นี่คือที่ในประเภททีมนะครับ แต่ว่าบุคคลก็ต้องดูกันครับดูครับจัดแถวครับอาสาน่าดูยังไม่ค่อยเข้าแถวเท่าไหร่นะ
ครับอย่างนำหน้าด้วยโอริก้าควีนเอทครับวันนี้หวังว่าจะ lead out นะครับนำเขาเรียกว่าเป็น sprinter ดาวรุ่งนะครับคาเลบอีแวนหวังว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้ตอนนี้ออกมาตั้งขบวนเต็มที่ครับก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีใน stage แรกทีม time trial มาเป็นที่2นะครับแพ้ BMC ไปเพียงแค่วิเดียว
คาเลบ เอเวนส์เองเนี่ยเพิ่งจะแข่งขันแกรนด์ทัวร์รายการนี้นะครับแล้วพูดถึงชัยชนะเนี่ยก็เพิ่งชนะที่ทัวร์เดอลังกาวีหรือว่าการแข่งขันที่ลังกาวีใกล้บ้านเรานี่เองนะครับเป็นครั้งแรก stage แรกในชีวิตปีนี้เพิ่งจะอายุ 21 ปีครับ
ครับด้านหลังของขบวนโอริก้าควีนเอทพยายามจะเร่งความเร็วขึ้นมาแล้วนะครับเห็นเสื้อสีเขียวซ้อนแสงเป็นของทิงคอปไซโซครับนำมาโดยดานิเอเล่เบเนตินักปั่นชาวอิตาลีครับก็พยายามจะตั้งขบวน lead out ให้กับปีเตอร์ซาการครับ
เหลือกิโลกว่าๆจะเข้าเส้นชัยแล้วครับดูเหมือนว่าทางผู้นำเวลารวมจะมีปัญหาในการเลือกช่องทางในการวิ่งครับชาเวสครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นแกอยู่ในช่องทางที่โดดเด่นเพื่อจะมุดขึ้นมาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ
นะครับเป็นช่วง1กิโลเมตรสุดท้ายจะเห็นว่ามีวงเวียนนะครับความเร็วอาจจะมีการกระจายอยู่พอสมควรครับตอนนี้เริ่มเร่งความเร็วกันเต็มที่ในช่วง1กิโลเมตรสุดท้ายจะได้เห็น sprinter ครับจะออกโรงกันในช่วงประมาณแค่200เมตรสุดท้ายครับเพื่อระเบิดพลังในช่วง เมตรสั้นๆครับ
สปรินเตอร์ดังอย่างเดงคอฟหรือว่าซาการครับทีมปั้นเต็มที่แน่นอนแต่ตอนนี้เห็นทีจะพึ่งทีไม่ได้แล้วครับก็เหลืออีกไม่ถึง1กิโลเมตรครับ
ครับมีเนินขึ้นเล็กน้อยนะครับอย่างที่บอกไปเป็นเนินช่วง600เมตรสุดท้ายความชันเฉลี่ยนะครับประมาณ 10% ครับ นะครับก็ต้องออกแรงเหนื่อยกันพอสมควรใครที่เป็น sprinter อยู่แถวหลังตอนนี้ครับต้องเร่งออกแรงหนักๆครับในการขึ้นมาอยู่แถวหน้าให้ได้ครับ
ซาการนั้นเร่งขึ้นมาได้ดีนะครับแต่ก็ยังมีเดงคอฟด้วยนะครับเดงคอฟเร็วมากๆในช่วงท้ายดูเหมือนว่าพลังเดงคอฟในช่วงท้ายของ stage ที่ 5 นี้จะเหลือมากกว่าปีเตอร์สกานครับ
ครับ
และในขณะเดียวกันคาเลบเอเวนส์ก็ขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะครับจากออริกากรีเนชครับ
ครับตอนนี้ด้านหน้าเป็นของทีมคอปเปโซเปิดว่างให้ทางด้านโอริก้าคิวเอ็ดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นจอห์นเดกเกนครอปในหน้าจอนะครับ ของเจแอดอัลพาซินนะครับ มาแล้วครับทางด้านขวามือนะครับจอห์นเดกเกนครอปเปิดมาก่อนนะครับขวามือนะครับหมวกสีดำนะครับตามมาด้วยปีเตอร์ซากันครับหมวกสีเขียวอยู่ด้านหลังนะครับ
นี่จะเห็นได้ว่ามี2คันที่เปิดให้ใช่ไหมครับเพราะว่า2คันนั้นเขาไม่ใช่ตัวเต็งนะครับเขาคุยทางให้กับเพื่อนเอาละครับ
ครับ ครับคาเลบอีเวนอยู่ล้อที่2นะครับหมวกสีขาวนะครับตามหลังจอห์นเดกเกนครอปอยู่นะครับหวังว่าจะแซงเดกเกนครอปให้ได้แล้วแซงขึ้นมาแล้วนะครับของคาเลบอีเวนจากโอริก้ากรีนเอ็ดครับตามมาล้อที่3ประกบปีเตอร์ซาการจากทิงคอปเซ็กโซแล้วก็เข้าเส้นชัยไปกับดาวรุ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกของตัวเขาเองครับคาเลบอีแวนโอริก้ากรีนเอ็ดครับ
ไม่เคยได้แชมป์ในแกรนด์ทัวร์มาก่อนเคยได้ stage หนึ่งในทัวร์เดอลังกาวีนะครับแต่คราวนี้เป็นการได้แชมป์ครั้งแรกของคาเลบเอเวนส์
ครับ
หนุ่มวัย 20 ปีจากออสเตรเลีย
หมดนะครับเดกินคอฟในช่วงท้ายครับโดนเอเว่นแซงนะครับหมดนะครับเดกินคอฟของเจแอนอัลเพอร์ซินครับ
เอเวน
เป็นแชมป์เก่าของเสื้อเขียวปีที่แล้วแต่ปีนี้ยังไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลย
ใช่ครับเอเวนเขาบอกว่าโอ้โหดีใจมากนี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตชนะมือดังๆอย่างสการอย่างเดงคอฟเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ
ครับ ตามสถิติบอกว่านี่คือนักปั่นอายุน้อยสุดที่คว้าแชมป์สเตจในบูต้าได้ในรอบ 30 ปีครับย้อนไปเขาบอกว่าคนที่ทำแบบนี้ได้ก็เป็นนักปั่นระดับตำนานครับอย่างพวกแลนซ์อาร์มสตรองเป็นต้น
ใช่ ก็ปรากฏว่าคาเลบเอเวนส์ชนะไปนะครับแล้วเขาบอกว่าหลังจาก stage นี้เขาคงไม่ลุ้นอะไรละภูมิใจแล้วที่ชนะ stage นี้ชนะซูเปอร์สตาร์ทั้งนั้น
ครับอันดับ2 เดกินคอฟครับอันดับ3ซาการนะครับดรักเกอร์ครับอันดับ4ครับน่าสนใจก็คืออันดับของผู้นำเวลารวมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากทอมดูมูลานครับนำหน้าชาเวสเข้ามาอยู่6วินาทีทำให้แซงหน้าปาดหน้าชาเวสขึ้นครองเสื้อแดงหรือว่าผู้นำเวลารวมเป็นครั้งแรกเพียงแค่วิเดียวครับ
ในการแข่งขันแกรนด์ทัวร์ วิเดียว ในขณะเดียวกันบูล้างผลาญก็เป็นคิเซ่จากเบลเยียมเอริกควิกสเต็ปนะครับคนที่เป็น breakaway แล้วก็เหลือคนสุดท้ายในตอนนำช่วงแรกแต่ว่ารวมแล้วเมื่อผ่านไป 5 ช่วงทอมดูมูลันครับจากเนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายขึ้นนำเวลารวมทั้งหมดด้วยเวลา 17 ชั่วโมง 9 นาที 6 วินาที
เสื้อเขียวครับเป็นปีเตอร์ซากันครับตอนนี้ขึ้นมานำเดี่ยวนะครับ61 คะแนนครับขออภัยครับจากทิงคอฟแซ็กโซอันดับ2เดเกนคอฟแชมป์เก่านะครับ38 คะแนนนะครับ 36 คะแนนนะครับแล้วก็ตามด้วยบาเบอร์เด้ครับ35
36 ครับ
คะแนนครับพรุ่งนี้น่าจะมีการเปลี่ยนมือค่อนข้างแน่นะครับกับเสื้อของผู้นำในหมวดภูเขาเพราะว่าไฟเล่ที่นำอยู่ตอนนี้ของกาคารูรัลเซกุรอสเนี่ยนำไม่ค่อยห่างครับพรุ่งนี้เขาหลายลูกเหมือนกัน
แต่ใครล่ะจะขึ้นมา
ครับ
น่าสนใจครับ
แล้วก็ของเสื้อขาวอันดับผู้นำเวลารวมน่าจะยังเป็นคนเดิมนะครับเป็นชาวเวสเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ ในวันพฤหัสบดีก็คือวันนี้นะครับ
ครับ
ตรงกับเวลาในประเทศไทยก็คือช่วงกลางคืน
เขากลับมาแล้ว
ค่ำๆเขากลับมาแล้วจากคอโดบาไปยังเซียร่าเดอคาสโรลาเข้าเส้นชัยโหดครับ
ครับ มีเนินบนเส้นชัยครับชันพอสมควรครับระยะทาง204กิโลเมตรวันนี้น่าจะได้เห็นสงครามของเหล่า GC หรือว่าตัวเต็งของแชมป์เนี่ยต้องเริ่มขยับทำอะไรกันบ้างแล้วในการเพื่อจะทิ้งห่างคู่แข่งกันบ้างแล้ว
ใช่ครับนะ
ลุ้นกันในค่ำคืนนี้กับสเตจที่ 6 แล้วก็มาติดตามไฮไลท์ได้วันพรุ่งนี้กับปั่นสนั่นโลกลา วูเอลตา 2015 แบบนี้เลยครับวันนี้ผมและพี่หนึ่งลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ